แฟนปราสาทสายฟ้าเตรียมลุ้นสี่แข้งผู้เล่นต่างชาติใหม่เตรียมประเดิมสนาม สวัสดีครับเบากี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับอเล็กซานเดรกามากุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยยังไม่ชัวร์ว่าจะส่งสีผู้เล่นต่างชาติใหม่ประเดิมลงสนามทันทีหรือไม่ในเกมเปิดหัวเลกสองศึกโตโยต้าไทยลีกที่เตรียมบุกไปเยือนชลบุรี เอฟซี ปราสาทสายฟ้าส่งชื่อสี่ผู้เล่นต่างชาติใหม่ขึ้นทะเบียนกับไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นสองแนวรุกบราซิลซามูเอลโรซาและไมคอนมาเครสเบรนดอนโอนิลกองกลางชาวออสเตรเลียและอองทูแข้งเกมรุกชาวทีมชาติเมียนมาขาดเพียงดิกาวที่อยู่ระหว่างการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน การเจอกับชลบุรี เอฟ ซี เป็นเกมที่ยากแน่นอน ซึ่งมันก็เหมือนกับเกมล่าสุดที่เราเจอกับพีทีประจวบ เอฟ ซี กามาเริ่มกล่าวผมบอกลูกทีมว่าผมต้องการให้ทีมออกสตาร์ทเลกสองได้ดีซึ่งการเจอกับชลบุรี เอฟ ซี ถือเป็นบิ๊กแมตช์อีกนัดแน่นอนว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะพวกเขาเล่นในบ้านพวกเขาก็อยากเอาชนะแต่เราก็พยายามเอาชนะให้ได้แม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมนัดนี้แน่นอนว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงนักเตะหลายคนทั้งไทยและต่างประเทศเราจะต้องมองหาคนที่พร้อมที่สุดโดยนักเตะไทยหลายคนก็มีแมตช์มาก็น่าจะพร้อมส่วนตัวต่างชาติหลายคนไม่ได้ซ้อมมานานก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งว่าพวกเขาพร้อมแค่ไหนแต่เราพยายามเลือกคนที่พร้อมที่สุดและดีที่สุดลงสนาม สำหรับบุรีรัมย์เรามีเป้าหมายสูงเสมอต้องยอมรับว่าตอนนี้เรามีแต้มตามหลังจากฝูงค่อนข้างห่างแต่เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดแน่นอนว่าเราต้องการยืนหัวตารางผมเชื่อว่าสามารถทำได้สิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามสู้และพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกนัดที่เราลงทำการแข่งขันตอนนี้ผมคิดว่าทีมของเรามีความลงตัวมากขึ้นหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะแน่นอนว่าขุมกำลังเลกสองก็ถือเป็นทีมที่ดีแต่ตอนนี้มันเป็นการเพิ่มทางเลือกในการเล่นให้กับเราในการจัดรูปแบบและมิติมากมายผมพอใจกับขุมกำลังของเราที่จะลงสนามในเลกสองเป็นอย่างมากกาม่าปิดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับห้าเตรียมบุกเยือนชลบุรี เอฟ ซี อันดับเจ็ดในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ที่ชลบุรีสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทียิงสดทาง เอ็น บี ที และ เอ ไอ เอส Play